เฮ้ยมึงท่าดีๆดูเฮ้บเอาละมุมนี้ละถึงละมึงว่ากูรอปะแบง ฮะมึงยังว่ากูรอปะเติบหนึ่งอยู่ได้ละมื้อนี้ขนาดท่านได้อาบน้ำไหมนี่ รอปะมุมนี้รอปะ เสยกันไปตึงๆอีก มุมนี้ก็รอมุมต่างลงลงล่างอีกลงล่างอีก ยับกลับมาอีกยับกลับมาอีก เออนั่นแหละกูจิมาจักหน่อยนะกูรอปะแบงมานี่รอไป ใครแน่บ่ ใครเก่าๆบ่ขนาดว่ามีหูเนี่ยนี่ หูหลูไปเจอได้นี่ อืมยับกลับมาอีกเข้ามาใกล้หูดังนี่ เอ๊บนั่นละ ยิ้มใส่กล้องแล้ว กูรอปะแบงอืม ใครแน่ไป ทุกมันนี่ขนาดเท่าเลยนี่ ตอนน้อยๆรอก็นี่อีก เฮ้ยยับออกไปอีกยับออกไปอีกเออขนาดมุมนั่นแหละอืมใครแน่ปะนี่ เฮบเออ
เอา ว่าไปว่ามารับเสยบัดนี้ เจ้า เจ้า
กูบ่ไหวเลยแบง อยากนอนวะ
เจ้าอุ๊ย เจ้า เจ้าลุกมาคุยกันก่อน
บ่ไหวเลยแบง ยังได้คำถามเก่ามันบ่เอาเว้าก็ได้ฉันเอาเฮ้บกูรอปะแบง ตอนนี้บ่ไหวแล้วขอไปล่างออกนอนกันเด้อ ขอเงียบหนึ่งได้ติดมาคุยนำเด้อพี่น้องเด้อ เอาสิไปมื้อนี้เอาพ่อฉันนี่ก่อนมื้อหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะ มื้อนี้บ่ไหวแล้ว ขออนุญาตนอนกันเด้อ บ่ได้นอนเบิดมื้อใดมื้อนี้ ว่าสิอาบน้ำก็บ่ได้อาบ เหงาแล้วมื้อนี้ เหงาคัก ตอนนี้บ่มีผู้ใดมากวนเมียกูอยู่ข้างนอกเลยเข้ามาบ้านผู้เดียว หลับกันนะจัน เฮ้บกูรอปะแบง <laughs> กูรอปะ มุมนี้รอปะ มุมนี้ล่ะ คือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง กูรอปะแบง
ถามเบิดมือบ่รำคาญดอกบักนี่ถามในคำถามเดียวเนาะรอบ่รอบ่รอแม่มึงยังปากกะเหม็นก็ยังนี่ ถามอยู่นั่นแหละรอบ่แบ่งรอบ่แบ่งเนาะ บอกกูขี่เอ้ย
กูรอปะแบง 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 กูรอปะ เบิดมือเลยวันนี้รอเบิดมือเลย ออกไปใส่ผู้ใดก็ถามมารอปะ กูรอปะแบง กูรอปะแบง รอปะ
ไปห้องดีกว่าปะ
ไป ยังว่ากูรอปะ รอปะแบง แบง กูรอปะแบง
ถามเบิดมือรอบ่รอบ่รอบ่บ่ถามมาพ่อหาแม่มันยังกูเริ่มที่สุดแล้วเด้อปะนี่ห่วย โอ้ แล้วสิโวยวายล่ะบักห่านี่ก็ได้ รอ มึงรออยู่ รอคักไปนี่จากมัน รำคาญว่ะ
กูรอบ่แบ่ง อย่ามาไก่กูเด้
ถามเบิดมืออยู่